เสร็จสีนี้ไปชี้กันนมาเลยยังยากยากอยู่เอ้ยได้แล้วมาดิมาดิมาดิพี่มันยังไม่มาเลย ฟ้ายิ้มเขินในขณะที่นทัทหน้านิ่งไม่เห็นดีด้วยนะนัทก็อยาก,กไปบวนะฟ้าจดบวงไม่กินนะบว,บวงกินอร่อยจแจิรู้เข้ามาครับวัสดีค่ะห้าเสร็ร็วม่าจะรบอนะอันนี้ะอร่อยนะคะ ท<า> <ฮะ S 2> ีนออาา่นี้ไม่ต้องใช้แอคติ้งเลยอ่ะเพราะมันเดินยากจริง <c oughs> ใช้ความจริงให้หนูโอยๆข้าต้งประมาณกลางๆใช่เม, <ไป S 1> มื่อกี้ตอนซ้อมี่ิทเต้ลเิงกับนะคะบอกว่าบอกว่าอะไรนะตอนถ่ายจริงต้องเดินดูมั่นคงกว่านี้นะครับเียเหรอตเมื่อกี้ไม่ได้แอคติ้งมันเดินยากจริง <c oughs> คุณตำรวจชื่อไรครับไม่มีเอ็นเตเลสตอนสี่จากสิบหกเสื้อไทขั้นหนึ่งเทคหนึ่งสบายมากเลยค่ะผยานขันหลังดีไหะขันหลังให้กล้องหน่อยขันหลังให้กล้องหน่อยลองกามือบัวจะยังไม่ห็ะ นถ้าอย่างนั้นนะถ้าไม่อยู่นะต้องลงต้องลงกาวนิดหน่อยกาวตาชางได้ไหมตัวละกองมาหกคอหลอมาพอนเเหน่อยโอเควันนี้มาาิงเรื่องปเตอร์ปเตอร์หน่อยขอปาเตอร์ปเตอรหน่อยปาเตอร์หลุดแล้วถ้านี้ไม่อยู่อีกนะแจ็คก็องใช้อะไรแล้วปะอันผ้าหลุดแล้วยังไม่หลุดหรอ ทำไมเหนื่อยออกหมดเยอะใช่ตอนนี้หมดเซเว่นแล้วนะครับขอเกาวสองหน้าเลยเลยลุกเอาไว้ลเหมือนเดิมจริงเลย ใครเป็นน้องสุดนี่นี่จิงอันการอะไรอ่ันวะขอดูรูปหน่อยสิทำไมให้จริงดูคนเดียวนะไม่ให้ทุกคนดูอ้าวอัดคลิปไม่รูปกําลังดูมันอยู่ว่าในรูปทีาถ่ายออกมาแล้วสั่งผเมื่อกี้ที่ใครดูเด็กสีเมื่อกี้พี่จริงดูแล้วดีเลยอะแต่ฉันเชื่อว่าจริงดูสองคนใช่อันนั้นแน่นอน อในเรื่องใรรโตสุดอ่า <พอ S 2> แต่พอพเป็นแต่พอเป็นความจริงเด็กสุดคือจริงก็โตสุดลหละก <c oughs> ็ดูเด็กอยู่นี่นก็ดูเด็กไม่ใช่ <c oughs> ต่อน่าแก่หน้ามหน้าเป็นคนหน้าผมลัว่าหน้าชันฉันแบบมีแก้มมีแกม้มหน้าเว้ยฮะอ อัดพูดไหนอัดอยู่ค่ะไม่เราจะได้อธิบายไงว่าคนหน้าโคมอ่ะก็จะดูแบบโตอ่ะแบบเป็นสากอะไรอย่างเงี้ยแบบแก้มไงไม่ได้ดูเปดี